วันนี้เสนอตอน ภาพพจน์กับภาพลักษณ์ วันนี้วันหยุดสองพี่น้องเลยมาที่ร้านเบเกอรี่พลอยใสของคุณแม่
พี่ใบเตยดูรูปณเดชน์รูปนี้สิหล่อมากเลยนะคนอะไรทั้งหล่อแสดงละครก็เก่งล่ะ
ไหนไหนไหน อุ้ยไม่จริงอ่ะ พี่เคนธีรเดชของพี่เนี่ยหล่อกว่า
ณเดชน์หล่อกว่า
พี่เคนต่างหากที่หล่อกว่า
ณ เดชน์ขอย้ำว่าณเดชน์เท่านั้นอุ้ยแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เคน เคน เออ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 
อืม แม่เอาเค้กมาให้จ้า
อุ้ยกำลังหิวเลยค่ะ น่ากินมากๆเลย ฝีมือพี่บัวคำทำเค้กเนี่ย อร่อยอยู่แล้ว
อืม แหมงั้นก่อนกลับอ่ะก็ไปขอบคุณพี่เขาสิจ๊ะแต่ว่าตอนนี้พี่เขาช่วยแม่ดูแลร้านอยู่นะอย่าเพิ่งไปกวนเขาล่ะ ว่าแต่เมื่อกี้แม่ได้ยินแว่วๆว่าลูกสองคนเถียงกันอยู่ว่าใครหลอกกว่าใครอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยคุณแม่มาพอดีเลยจะให้คุณแม่เป็นคนตัดสินว่า
อืม
ระหว่างณเดชน์สุดหล่อของหนูกับเคนธีรเดชอะไรเนี่ยแหละของพี่ใบเตยอ่ะใครหล่อกว่ากันแต่ตองว่าณเดชน์เขามีภาพพจน์ดีกว่านะคะ
อือหือ
พี่เคนต่างหากที่มีภาพพจน์ดี
ณ เด
อืมเอาล่ะ
กว่า
ชน์
เอาล่ะแม่ไม่ตัดสินหรอกว่าใครหล่อกว่าใครแต่ตัดสินว่าลูกทั้งสองคนใช้คำผิดความหมายนะจ๊ะ
คำว่าอะไรคะ
อ้าว ซะงั้นน่ะ
อืมก็คำว่าภาพพจน์ไง
เหรอคะ แล้วต้องใช้คำว่าอะไรล่ะคะคุณแม่
อืมนั่นสิคะ
เนอะ
ที่ถูกเหรอที่ถูกก็ควรจะใช้คำว่าภาพลักษณ์จ้า คำว่าภาพลักษณ์เนี่ยหมายถึงภาพที่เกิดจากความนึกคิดเกิดเป็นลักษณะท่าทางของบุคคล ส่วนคำว่าภาพพจน์นะนะที่ลูกใช้กันเมื่อกี้เนี้ยน่ะหมายถึงถ้อยคำที่ทำให้เกิดภาพหรือทำให้เกิดความหมายพิเศษถ้าลูกอยากจะพูดถึงลักษณะบุคลิกของณเดชน์กับเคนก็ต้องใช้คำว่าภาพลักษณ์นะจ๊ะถึงจะถูกต้อง
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะแต่เอ๊ะคุณแม่คะ แล้วคำว่าภาพพจน์เนี่ยใช้ยังไงล่ะคะ
อืม อ๋อ ก็สมมุติว่าถ้าแม่บอกว่าลูกๆซนเหมือนลิงลูกก็จะเห็นภาพตัวเองวิ่งไปวิ่งมาไม่อยู่นิ่งชอบเล่นซนใช่ไหมล่ะ
อืมไม่นะตอง
อืมไม่ใช่อ่ะ
อืม
เรียบร้อยออก
อืม
ไม่รับเลยลักษณะการเปรียบเทียบแบบนี้ละจ้าที่เป็นการใช้ภาษาภาพพจน์ ฉะนั้นคำว่าภาพพจน์เนี่ยก็หมายถึงกลวิธีการใช้ภาษาที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
อืม
เป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่บอกไม่รู้นะคะเนี่ย
อืมรู้แล้วก็ใช้ให้ถูกด้วยนะลูก หากลูกต้องการจะพูดถึงบุคลิกลักษณะของใครสักคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าภาพลักษณ์ไม่ใช่ภาพพจน์นะจ๊ะแม่ขอย้ำ
ค่ะแม่ รับรองได้ว่าคราวหน้าหนูว่าจะใช้ถูกแน่นอน
ดีมากจ้ะงั้นเอาเค้กไปเป็นรางวัล แต่แม่ว่านะณเดชน์กับเคนธีรเดชเนี่ยก็ภาพลักษณ์ดีทั้งคู่แหละลูก
หืม ว้า แบบนี้ก็ตัดสินไม่ได้อีกนะสิ
นั่นน่ะสิแย่จัง
อืม งั้นเรามากินเค้กดีกว่า
โอ้กินเค้กดีกว่า
แต่แม่ว่าสมบัติเมธานีของแม่เนี่ยหล่อสุดภาพลักษณ์ดีที่สุดแล้วแหละ
โห้ย
โอ ย รุ่นไหนคะเนี่ย
โบราณมาก
โอ้รุ่นแม่ไงลูก